เอเชีย อลงกรณ์คว้ามง MUT นนทบุรี สองพันยี่สิบสาม ฌาร์ม-ไอซ์ CD MUT จัดเต็มรอบไฟนอลในธีม Metaverse ยิ่งใหญ่อลังการสมเป็นจักรวาลนนทบุรี ฌาร์ม โอสถานนท์ มิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส ปี สองพันหก และไอซ์ ศานตนันทน์ ดลธนหิรัณย์ City Director MUT นนทบุรี จัดการประกวด Miss Universe Thailand จังหวัดนนทบุรี ประจำปี สองพันยี่สิบสาม รอบไฟนอล ภายใต้คอนเซปต์ The Power of Charm พลังแห่งเสน่ห์ของผู้หญิงที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงโลก เดินหน้าเปิดประตูนนทบุรี เพื่อเผยแพร่อัตลักษณ์และวัฒนธรรมอันงดงาม ผ่านเวทีการประกวดที่ยิ่งใหญ่ สู่สายตาชาวโลก พร้อมจัดเต็มโชว์แสงสีเสียงสุดล้ำในธีม นนทบุรี Metaverse พร้อมเผยโฉม สิบเก้า สาวงามผู้เข้าประกวดในรูปแบบอวตารสุดล้ำ เรียกเสียงฮือฮากระหึ่มฮอลล์ ณ บริเวณ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สี่ เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงวาน
แล้ว
ค่ะ ก็ สำหรับชามนะวันนี้ชามรู้สึกโล่งใจมาก แล้วก็ภูมิใจในน้องๆทุกๆคนเลยทั้ง สิบเก้า คนทำได้ดีมากเลยค่ะ และนี่ก็คือโฉมหน้าท็อป ห้า ของเรานะคะ แล้วก็แสดงความยินดีกับน้องเอเชีย อลงกรณ์มิตรมนุษย์ค่ะ
ตอนนี้ยังตื่นเต้นแล้วก็ตกใจไม่หายเลยค่ะ แต่ว่า จริงๆมันเราทำด้วยความตั้งใจแล้วก็ passion ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเราภูมิใจแล้วก็สามารถแบบก้าวผ่านในสิ่งที่เราแบบ อาจจะไม่คิดว่าเราจะทำได้ในวันหนึ่งแต่ว่าวันเนี้ยหนูเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็แบบดึงศักยภาพตัวเองเต็มที่ แล้วก็โชว์เต็มที่แล้วค่ะ แล้วพอมาถึงจุดจุดเนี้ยรู้สึกว่า ขอบคุณแล้วก็ยินดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็หนูสัญญาว่าจะแบบพัฒนาตัวเองต่อไป จนถึงมง MUT เลยค่ะ
ชามคะพอหลังจากนี้ค่ะ เอเชียจะต้องมีการพัฒนาในเรื่องไหนเดี๋ยวเพื่อจะไปเวทีระดับประเทศนะคะ
เวทีระดับประเทศนะคะ ชามคิดว่าเรา เตรียมพร้อมยังไงก็เตรียมไม่พอค่ะ เพราะว่า เวลาที่เราคิดว่าเราพร้อมแล้ว แปลว่าเราไม่พร้อมค่ะ เพราะฉะนั้นเดินแล้วก็เตรียมตอบคำถาม แล้วก็เรียนภาษาอังกฤษทุกๆอย่างเลยค่ะ ไม่มีพัก ไม่มีเวลาพักค่ะ
พร้อมค่ะ
นะคะอ่ะถามอันนี้
ค่ะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะวันนี้
ก็ตื่นเต้นแล้วก็เกินความคาดหมายของหนูมาก เพราะว่าอันนี้เป็นการประกวดครั้งแรกค่ะ
ค่ะ
แล้วหนูก็พยายามเต็มที่ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่ช่วยสอนหนูในหลาย ๆ อย่างทำให้หนูพัฒนาได้เร็วขนาดนี้ค่ะ
ค่ะก็อันดับแรกเลยขอบคุณพี่ชามค่ะที่ ให้โอกาสหนูได้เป็น MUT นนทบุรีในปีนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ที่คอยเป็นเบื้องหลัง แล้วก็ซับ support แล้วก็ผลักดันให้หนูมาอยู่ในจุดนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นหนูก็ต้องขอบคุณตัวหนูเองที่กล้าก้าวผ่าน แล้วก็มาอยู่จนถึงจุดนี้ได้ค่ะ แล้วก็ สัญญาค่ะว่าแม่จะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
อ่า